ไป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 ห่วงตู้คอนเทนเนอร์ก่อนไปเร็วเร็ว
ไม่งั้นมันจะไม่ทันสกอน
ผู้บัญชาการทรยศอย่างแกนะ เป็นได้แค่ลูกพี่เหมือนเดิมนั่นแหละ เป็นอะไรหัวหน้าไม่ได้หรอก ความยุติธรรมต้องชนะเว้ยเข้ามาสิวะเข้ามาสิวะเข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามา แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว ตายไปซะ เมื่อข้ามีโล่งั้นเอานี้ไปกินไหมไอ้แก อย่ามายุ่งนะเว้ย ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะผู้บัญชาการเอานี่ไปแดก ในเวลาที่ฉันจะต้องเปิดตัวแล้วไปล่ะ ตัวแล้วไปล่ะ ตายซะ แกสู้ฉันไม่ได้หรอกเฟ้ย แกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะเฮ้ย อะไรวะ ตายใส่คนทรยศ โอ๊ยหวังว่าจะไม่มีอีกแล้วเพราะผู้หญิง
แกทำให้ฉันบาดเจ็บ เลิกเล่นแสงยาวอันนี้ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตายไปซะไอ้จีเหลี่ยม เฮ้ยอุตส่าห์พูดดีๆด้วยแล้วเฮ้ย ตายซะในเวลาตายของแกเลยผู้บัญชาการทรยศ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่มันทำไมอะไรกัน
แกทำให้ฉันเลือดออกแล้วนะเว้ย ตายไปซะเอสตัวชั่ว เฮ้ยมันอาจจะเป็นยศทรยศผู้บัญชาการอย่างฉันฮะโอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยตาย แกไม่เบานี่ผู้บัญชาการ แอบย่องมาข้างหลังประมาณจะไม่เห็น โอ้ย อะไรวันนี้โอ้ยแกมองเห็นฉันนะแกรับนี้ไปกิน
แกก็เก่งไม่พอเหมือนกันไม่พอเหมือนกันนี่ได้รับนี่ให้ได้แล้วกัน
จะมามาในอีกละจีเหลี่ยม จะมามาได้ยังไงล่ะ ก็รับนี่สิ
คิดว่าจะไม่มีใครเขารู้แล้วจะไม่มีใครเขารู้ว่าจะไม่มีใครเขารู้
รับนี่ซะ
น่าสมเพชมีแค่นี้เองเหรอวะ ฮะ อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับอาวุธของฉันฮะ โอ้
นี่เราคนที่จะมาชนะชนะ
จีเหลี่ยมแกบังอาจมาทำเพื่อนฉัน เอานี่ไปกินซะเฮ้ย
อะไรกันวันนี้
เป็นไงล่ะ จีเหลี่ยมอะไรวะ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าแค่นี้ฉันหลบได้อยู่หรอกเอ้ย ไปกับเธอเอสโตก่อนที่แกจะบาดเจ็บมากกว่านี้ อ่ะจีเหลี่ยมเอานี่ไปได้ อะไรของมึงวันเนี่ย นี่จีเหลี่ยมเอานี่ไปกินซะ หายไปแล้วเว้ย ผู้ชายเขาไม่ดีแบบนี้กันหรอกเว้ย พี่ใหญ่พร้อมยัง
เฮ้ย น่าจะพร้อมแล้วเราขอเปลี่ยนแขนแป๊บนึง อืมไอ้แขนนี่น่าจะใช้ได้อยู่อืม อืมน่าจะใช้ได้แล้วแหละ เพื่อคริโต
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่า ลงคลิปยังไม่ได้เพราะว่า ลืมว่าตัวเองไม่มีโปร โปรครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ เนี่ยไม่ได้ลงคลิปนานเลย ก็ประมาณว่าไม่ได้ลงคลิปนานนั่นแหละ ก็นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ แล้วก็เราจะมาบอกข่าวสารครั้งครั้งหน้านะครับทุกคน แค่นี้แหละครับทุกคน ก็มีแค่นี้จะมาบอกครับ